แค่เสียบสายชาร์จผิด เงินเกลี้ยงบัญชีธนาคาร จริงเหรอครับ ต้องบอกตรงครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่สายชาร์จมือถือที่เราใช้นะครับอาจจะเป็นสื่อในการที่จะดึงข้อมูลจากโทรศัพท์ของคุณออกมาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องหมายความว่าเป็นสายชาร์จเฉพาะเท่านั้นนะครับซึ่งสายชาร์จตัวนี้เนี่ยมันมีขายครับแต่เป็นลักษณะของการที่ ใช้สายชาร์จในแบบแฮกเกอร์ใช้กันนะครับซึ่งราคาสายชาร์จนั้นอยู่ราคาประมาณ 4,000-6,000 บาทนะครับคือพูดง่ายๆว่าเป็นสายชาร์จราคาแพงนั่นเอง ท่านจะมีวิธีการระมัดระวังอย่างไรนะครับในการที่จะป้องกันตัวเองจากการถูกดูดข้อมูลนะครับในโทรศัพท์มือถือต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าท่านใช้สายชาร์จของตัวท่านเองหรือซื้อจากศูนย์บริการร้านค้าต่างๆในราคาปกตินะครับ ก็ขอให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ถ้าท่านไปใช้สายชาร์จตามที่สาธารณะที่เป็นสายชาร์จทั่วๆไปนะครับอาจจะเห็นเป็นสายที่เข้ากับโทรศัพท์ท่านได้ท่านเสียบปุ๊บถามว่ามันจะดูดเงินจากบัญชีท่านปั๊บเลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะสายชาร์จพวกนั้นจะเป็นสื่อในการลงข้อมูลในลักษณะคล้ายๆไวรัสคอมพิวเตอร์หรือที่เรียกว่าเป็นมัลแวร์นั่นเองนะครับแล้วโปรแกรมตัวนี้ จะไปฝังตัวในโทรศัพท์ของท่านซึ่งความน่ากลัวมันจะอยู่ตรงนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งในขณะที่ท่านชาร์จมือถือ ส่วนใหญ่เนี่ยการชาร์จมือถือคือท่านไม่ค่อยจะได้อยู่กับโทรศัพท์อาจจะชาร์จทิ้งไว้เวลานอนหรืออะไรซึ่งนั่นเป็นเวลาดีที่จะถูกแฮกเกอร์เข้ามาล้วงข้อมูลท่านได้ในภาวะที่ท่านไม่ได้ใช้โทรศัพท์ครับ